เออเอ๋ยน้ำตาไหลนองใบหน้า บ่ได้หวังเห็น มองที่มองภาพน้องเนี่ยเย็นใจเอ๋ยใจมันเย็นคืนนี้เนี่ยเย็นจะเป็นของเขา ถึงวันที่เจ้าโชคดี สวรรค์ปราณีให้ลูกผู้ดีเป็นคู่นงเยาว์ คืนนี้เป็นคืนสุขสันต์ของเจ้า เป็นคืนที่พี่แสนเศร้าสวรรค์แยกเราอยู่คนละแดน โอ้เอ๋ยกระท่อมของชายคนยาก แม้หลังคามุงจากพื้นปูผ้าขาเสียลำแฟน เคยมีเนื้ออุ่นให้พี่นอนอุ่นแนบสองแขน คืนนี้ละนอนนอแฟนเขาจะหนุนน้องแทนพี่ชาย มองเห็นภาพถ่ายของน้อง น้ำตาไหลนองเห็นภาพเมียทองหมุนมองดวงใจ ทนพี่ทนน้ำตาไว้ แต่มันก็ไหลจนได้ เลยต้องกลายเป็นเจ้าน้ำตา น้ำตานี่มันเสียง คุ้มไว้ใน